มีคนถามว่าขอที่มา TikTok ที่ให้ป้ากรถ่ายใครเป็นคนคิด
อีออม เอ้ยไม่
ไม่คือตอนแรกอะพี่กรณ์เขาถ่ายให้อยู่แล้ว
ไม่ไม่คือตอนแรกอะเราอาจจะตั้งกล้องแล้วแฮนนาแฮนนากูจำได้ว่าคือแฮน
อืม
แฮนเราหันไปแบบมองหน้าพี่กรณ์แล้วก็พี่กรณ์คะแล้วก็มีออมเสริมกูจำได้
อืม
อีแฮน
แล้วก็เลยแบบไปตั้งไปตั้งกล้องไว้แบบว่าอยากให้ทุกคนเห็นความน่ารักของป๊าป๊า
เออเออแต่ว่าคนตั้งกล้องถ่ายพี่กรณ์คืออีออม
แต่แบบอยากอยากเหมาหมอยว่าแบบความจริงปะกรณ์เขาแบบเธอหารู้ไหมคลิปซีวอล์กพี่กรณ์ก็เป็นคนถ่ายนะ
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัตว์พวกกูแค่ชอบซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์กพวกกูไม่ต้อง act หรอกไอ้สัตว์พวกกูแค่เต้นซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์กนี่มึงดูสเต็ปกูดิ เอ้าบอกพวกเด็กๆดูนี่ มา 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 มาดูสเต็ปคุณพี่ ออกมาซีวอล์กพร้อมวินเทจคูจี้นี่จะกระจี้กันไปทีนึง พวกกูปาร์ตี้กันแบบตีมึน มึงอยากได้อะไรเหรอพวกกูมีตึม มึงก็รู้ที่นี่หนองลีมึง
หรออันน่ะฮะ
เออคลิปซีวอล์กพี่กรณ์ถ่ายจำไม่ได้หรอ
ใช่ คลิปซีวอล์กไง
จริงปะ
ที่เราถ่ายในห้องน้ำกันน่ะวันปีใหม่อ่ะ
ใช่พี่กรณ์เป็นคนถ่ายพันจำไม่ได้ได้ไงวะ
ใช่ พี่พันธุ์
กูยังนั่งเขินอยู่เลยนะพี่
วิวิ
ตากล้องมือหนึ่งนั้นน่ะ
กรณ์แบบ
วิเพิ่งมาเขินเพิ่งมารู้สึกเขิน
<laughs> เธอทำอย่างนั้นไปแล้วค่ะต่อหน้าพี่กรณ์
รู้สึกช้าไปปะเพิ่งมารู้สึกเขิน
จริง
น่ารักพี่กรณ์น่ารัก
ใช
จ่ริงคือวันนั้นน่ะที่เราจะไปดูด็อก Doctor Strange กันใช่ไหมแล้วแบบว่าพี่กรณ์ก็ถ่ายมาดูได้คนเยอะมากเลยแล้วพี่กรณ์ก็บอกว่าแบบแต่ไม่เป็นไรเออพี่รอดูพร้อมพวกเธอ
เออจริง้น่ารักมาก
น่ารักอ่ะโอ ประธานเราสุด
อยู่ในขั้นอวยนะคะเผื่อพี่กรณ์เข้ามาฟังนะคะ
ๆ
เผื่อพี่กรณ์ดูขึ้นเงินเดือนเราเล่น
<laughs> อุ้ยอุ้ย
<laughs>
<laughs> เราเล่นค่ะป้าเราเล่นเผื่อป้าแบบใช้แอคหลุมฟังอยู่หนูเราเล่นนะ
<laughs> ป๊าบอกว่ามีเวลามาทำงานให้พี่ก่อนเถอะ
จริงจริงขอโทษค่ะขอโทษจริง
<chuckles>
พยายามหาเวลาหายใจอยู่